สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพบกับกลุ่มหงส์หยกแปดริ้ว วันนี้ผมควบไอ้เจ้าแมงกะไซมาเปิดคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้เรามาอยู่กันที่คลอง 15 สายกลางนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งฟาร์มน้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มเพาะเลี้ยงนกหงส์หยกไทย จะเป็นฟาร์มของใคร จะเป็นเจ้าของฟาร์มจะเป็น สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี เดี๋ยวเรา เข้าไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนี้กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สลามอะลัยกุม
สลาม
วันนี้เรามาพามาพบกับเจ้าของฟาร์มสุดหล่อก็เดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มแนะนำชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยนะครับว่า ชื่ออะไร เลี้ยงนกอยู่ที่ไหน แล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยคุยกัน เดี๋ยว เชิญแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมบังรุกครับอยู่คลอง15ครับ เลี้ยงนกหงส์หยกอยู่คลอง15สายกลางครับ
สายกลางก็คือตามชื่อเฟซเนี่ยที่ผมเห็นก็คือ
บังรุกวีโก้
บังรุกวีโก้นะครับเรียกง่ายๆว่าบังรุกวีโก้หรือว่าบังรุกคลอง
คลอง15ครับ
15สายกลาง
ครับ
ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นที่รู้จักของคนละแวกนี้ก็จะรู้จักกันในชื่อของบังรุกวีโก้
ครับ
ก็คือ
ตามชื่อเฟซเลย <chuckles> ครับ
ตามชื่อเฟซ ก็คือที่พวกเรามาฟาร์มนี้ก็คือ เป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงมือใหม่เพิ่งเริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกได้ไม่นาน
ครับได้ไม่นานครับ
ก็คืออยากจะ สอบถามหน่อยว่าความเป็นมาในการเลี้ยงนกหงส์หยกทำไมถึงสนใจในการเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์
ผมว่ามันมีลักษณะเด่นของมันครับมันสีผมชอบสี
คือสีสัน
มัน ครับสีสันมันสวยครับ
ก็คือ เริ่มเลี้ยงมานานหรือยังนกหงส์หยก
ก็เกือบครึ่งปีได้แล้วมั้งครับ
ครึ่งปีได้แล้ว ก่อนหน้านี้ นกหงส์หยกเนี่ยเป็นที่รู้จักของบังมาก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยไม่เคย
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยก็คือไม่เคยเลี้ยงนกแล้วก็ไม่รู้ว่านกหงส์หยกไทยเนี่ยมันมีสีสันสวยงามขนาดไหน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ อะไรที่มาเป็น ตัวกระตุ้นทำให้บางหันมาสนใจนกหงส์หยก คือบางรู้มาจากไหนว่าเอ้ยอันนี้มันคือนกหงส์หยกแล้วบางก็สนใจเอามาเลี้ยง คือรู้มาจากเฟซหรือว่ารู้มาจากเพื่อน
ครับตามในเฟซครับ
ตามในเฟซ
ครับ
ก็คือเห็นแล้วสนใจ
ครับเห็นตลาดมันดีด้วยผมก็อยากจะลองเลี้ยงดู
อ๋อคือตลาดดีด้วยตอนนั้นที่เริ่มสนใจเนี่ยก็คือ ได้ สอบถามข้อมูลในการเลี้ยงว่าวิธีการเลี้ยงต้องมีวิธีการจัดการดูแลยังไงคือได้สอบถามกับ ปรึกษากับใครบ้างหรือว่า ศึกษาเองทาง
ศึกษาเองครับในเฟซครับ
เฟซ ในเฟซ
ก็สอบถามในกลุ่มในเฟซ
สอบถามในกลุ่ม
ครับ
ก็ตอนนี้ในเฟซเนี่ยก็มีทั้งกลุ่มหงส์หยกแปดริ้ว
ใช่ครับ
กลุ่มนกหงส์หยกไทยหลายๆกลุ่ม
หลายๆกลุ่มครับ
เราสามารถไปหาข้อมูลได้การเลี้ยงนกหงส์หยก แล้วก็ บางก็เลยตัดสินใจ ที่จะเลี้ยง
ใช่ครับ
เริ่มแรกเลยที่บางคิดจะเลี้ยงคือตั้งเป้าไว้ประมาณสักกี่คู่
ก็แรกๆตอนนั้นผมเอามาก็10คู่ครับ
10 กว่าคู่
ครับที่เริ่มแรกๆเลยครับ
ก็ เริ่มเลย10คู่
ครับ
10คู่นี่คือไปซื้อนกมาเป็นนกพร้อมทำหรือว่าเป็นนกรุ่น
เป็นนกรุ่นครับนกรุ่น ครับ
ตอนนั้นซื้อมาราคาแรงไหม
ก็ตัว120
ตัวละ100 กว่าบาทก็ถือว่าราคากลางๆไม่แรงมากจนเกินไป
ครับกลางๆ
แล้วก็ ที่เห็นอยู่ในเรื่องของกรงอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ทำเองหรือว่า
ทำเองครับ
ทำเองทั้งหมด
ให้บังเขาทำให้พี่ชาย
ก็คือให้พี่ชายทำให้
ครับ
อันนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับของบังรุกที่ไปที่มาของการเลี้ยงนกหงส์หยกไทยเดี๋ยวเราจะพา
ครับผม
เพื่อนๆเดินดูนะครับสภาพกรงที่ต่อขึ้นมาเองแล้วก็ นกบางส่วน แล้วเราก็จะพูดถึงวิธีการจัดการการดูแลการเลี้ยง นกหงส์หยกไทยของบังรุกวีโก้กันครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนแบบเปิดนะก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นโรงรถ ก็
ครับลงรถเก่า
อ๋อเป็นโรงรถเก่าส่วนหนึ่งก็เอาไว้จอดรถอีกส่วนหนึ่งก็ เอามาเลี้ยงนกหงส์หยกไทย ตอนนี้เรามาอยู่กันหน้ากรงก็ตะกี้อย่างที่เราได้คุยกับบังรุกเอาไว้ก็คือกรงเนี่ย ก็คือเป็นฝีมือของพี่ชาย
ครับ
บังรุกพอรู้ไหมว่าขนาดกรงประมาณเท่าไหร่ กว้างยาว
ผมก็ไม่ทราบน่าจะ45มั้งครับ
ประมาณนะครับเอาประมา
ประมาณผมก็ไม่ทราบ
ณ 4ก็คืออันเนี้ยพี่ชายเป็นคนทำให้ก็ประมาณ กว้างประมาณ45นะ
ครับ
45คูณ45แล้วกัน
ครับ
ประมาณนั้นตะข่ายก็เป็นตะข่าย ขนาดธรรมดาไม่ใช่ตะข่ายเล็กถามหน่อยว่าใช้ตะข่ายแบบเนี้ยมีปัญหาในเรื่องของพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกศัตรูของนกไหม
ยังไม่เคยเจอครับ
ยังไม่เคยเจอก็คือแบบเนี้ยคืองูอะไรไม่มีรบกวนเลย
ยังครับ
อ๋อก็ถือว่ายังโชคดีนะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยก็คือ
ไม่มีครับ
บางทีก็อาจจะมีพวกศัตรูของนก มาทำร้ายตัวนกได้ ส่วนกล่องนี้อันนี้กล่องก็ ซื้อมาจาก
บางไกรฤกษ์
บังไกเริก คลอง15 ที่พวกเราเคยไปถ่ายทำกันมาแล้ว
ของ 15
อันนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณกี่คู่แล้วครับตอนนี้
60 กว่าคู่ครับ
60 กว่าคู่นะครับก็มีทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านหลังตากล้องทางด้านหน้าอีกก็ที่รวมๆอยู่นะตรงเนี้ยก็คือมีอยู่ประมาณ60คู่ใน60คู่นี่คือเป็นนกพร้อมทำหรือว่าเป็นนกรุ่น
ด้าน มีพร้อมทำก็มีครับแล้วก็มีนกรุ่นด้วยครับ
มีพร้อมทำและมีทั้งนกรุ่นก็คือพูดง่ายๆว่าบังรุกเพิ่งจะ
เพิ่งจะเริ่มครับ
เริ่มจับคู่แล้วก็เพิ่งจะ เริ่มเลี้ยงอันนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องของ ภาชนะที่ใส่อาหาร อันนี้บังรุกก็จะใช้เดี๋ยวผมขอหยิบนะขอหยิบอันนึงแล้วกัน
ครับ
อันนี้บังรุกใช้เป็นที่ใส่อาหารสุนัขนะ
ครับ
ผมเปิดไม่ออกด้วยเปิดผิดด้านใช่ไหม นั่น เสียชื่อคนเลี้ยงนกหมด อันนี้เป็นถ้วยอาหารสุนัขง่ายๆแต่ว่าบังรุกก็ซื้อมา ใช้ใส่อาหารของนกหงส์หยก อันนี้บังรุกซื้อมาตกอันละกี่บาท
10 บาทครับ
ตกอันละ10 บาทอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งบางคนก็อาจจะใช้เขาเรียกว่าอาจจะใช้ ของเหลือใช้อย่างเช่น ถ้วยพลาสติกหรือว่าอะไรก็ได้บางคนอาจจะใช้รางอาหารรางไก่ รางของไก่หรือว่าบางคนก็อาจจะใช้เป็นถ้วยดินเผา แต่ในความคิดของผมผมว่าแบบนี้คือดี
ครับ
หนึ่งนกไม่ค่อยเขี่ยอาหารทิ้ง
ใช่ครับแล้วมันไม่คว่ำด้วย
แล้วก็ กว้างทำความสะอาดง่าย
อืม ใช่ครับ
ส่วนอาหารเดี๋ยวให้ตากล้องซูมหน่อยอาหารที่บังรุกใช้ มีหลากหลายนะครับหนึ่งก็เป็น
บิลเลต
ที่ผมเห็น millet แล้วก็
อาหารไก่ไข่ครับ
อาหารไก่ไข่
แล้วก็มีเปลือกไข่
มีเปลือกไข่แล้วก็มี
กระดองปลาหมึก
กระดองปลาหมึก กระดองปลาหมึกก็คือเป็นแคลเซียมให้กับนก
ใช่ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเสริมใช่ไหมเปลือกไข่อันนี้เปลือกไข่ก็คือจาก
ใช่ครับ
ครอบครัว
ใช่ครับ
ที่เรา กินไข่มาแล้วเปลือกก็เอามาให้นกทาน ส่วนอาหารก็ง่ายๆก็คือเป็น millet กับอาหารไก่ไข่
อาหารไก่ไข่ครับ
แค่นี้ แล้วส่วนอื่นๆมีอาหารเสริมจากนี่ไหม
มีพวก
มีพวกอะไรบ้าง
ใบกะเพราพวกอะไรเงี้ยครับผมก็ให้เขาไปกิน
ใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ให้ประมาณสัปดาห์ละหรือ
สัปดาห์ละครั้งครับ
สัปดาห์ละครั้ง นะ
ขนมปังด้วยครับ
อ๋อขนมปังอันนี้เป็นขนมปังอะไรขนมปังธรรมดาหรือว่าขนมปังโฮมวีต
ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ
ขนมปังธรรมดา คือ ขนมปังเนี่ยอันนี้ให้เฉพาะคนมีลูกหรือว่าให้หมด
ให้หมดเลยครับ
ให้หมดเลยมีลูกไม่มีลูกให้หมด
ครับ ครับ
บำรุงพ่อแม่นกให้มีความสมบูรณ์อันนี้บางส่วนเดี๋ยวเราไปดู อีกมุมมองหนึ่งนะครับแล้วก็วิธีการจัดการในเรื่องของน้ำในเรื่องของการให้วิตามินกันเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่กับบังรุกนะครับก็จะถามในเรื่องของการให้น้ำตะกี้เราพูดถึงในเรื่องของอาหารกันไปแล้ว อาหารที่บังรุกบอกก็มีอยู่ประมาณ2อย่างก็คือมิลเลต กับอาหารไก่ไข่
ครับ
นะครับส่วนอาหารเสริมก็จะมีพวก ขนมปังกับกะเพรา
ครับ
ก็ให้ประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งและส่วนข้าวโพดสดบังรุกได้ให้มั้งไหม
ไม่เลยครับ
ไม่ได้ให้อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนอันนี้เราพูดถึงเทคนิคของฟาร์มของบังรุกอันนี้น้ำเป็นภาชนะใส่น้ำก็แบบเป็นถ้วยธรรมดาหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขาย
อาหารสัตว์
อาหารนะครับแล้วก็ น้ำที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเป็นน้ำสีออกแดงๆ เดี๋ยวให้บังรุกพูดหน่อยว่าน้ำสีแดงนี่เป็นน้ำวิตามินหรือว่าน้ำยา
น้ำวิตามินครับ
เป็นน้ำวิตามินอันนี้บังรุกใช้วิตามินยี่ห้ออะไรบอกได้ไหม
วิตามินเอ็นวิต้าครับ
วิตามินยี่ห้อ
เอ็นวิต้าครับ
เอ็นวีต้าอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
<laughs> ผมซื้อมาในเฟซครับ
<laughs> ก็คือบังรุกบอกว่าซื้อมาในเฟซนะครับก็เป็นวิตามินอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้เลี้ยงนกหงส์หยก
สั่งมา
วิตามินบังรุกให้วันละ
สัปดาห์ละ
สัปดาห์
2-3 ครั้งครับ
ละ 2-3 ครั้ง มีกำหนดวันไหมว่าต้องเป็นวัน สัปดาห์หนึ่งคือจันทร์อังคารพุธหรือว่าแล้วแต่เราจะให้
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ
ครับ
ถ้วยน้ำก่อน อันนี้เดี๋ยวถามบังรุกหน่อยว่า เทคนิคการแขวน ผมแขวนสูงไปใช่ไหม เทคนิคการแขวนถ้วยน้ำนกเนี่ย ก็คือบังรุกจะแขวนไว้อยู่ใต้
ใต้รังครับ
รังเพาะ
ครับ
สาเหตุเพราะว่า มีเทคนิคไหม
กันนกครับกันนกมันขี้ใส่
อ๋อการนกมันขี้ใส่ในถ้วยน้ำบังรุกก็จะแขวนใต้กรงเพาะ
ครับ
นกมันก็จะได้ไม่ขี้ใส่ไปในถ้วย และในเรื่องของถ้วยน้ำบังรุกทำความสะอาดทุกวันไหมหรือว่า
ทุกวันครับเปลี่ยนทุกวันครับ
เปลี่ยนทุกวัน ก็เช้ามาล้าง
เช้ามาก็ล้างแล้วก็ใส่น้ำใหม่ครับ
แล้วก็ใส่น้ำใหม่ น้ำเนี่ยก็คือให้กินวันต่อวัน
ครับผม
ให้กินวันต่อวันเป็นน้ำบ่อหรือว่าเป็นน้ำประปา
น้ำประปาครับ
เป็นน้ำประปา แต่จริงๆแล้ว อันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวนะบางทีผมว่าน้ำประปาให้นกทานผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
เพราะจริงว่าน้ำประปาเนี่ย มันผสมคลอรีนถูกไหม
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นน้ำจากธรรมชาติเป็นน้ำบ่อผมว่ามันน่าจะดีกว่า
ครับผม
อันนี้ลองดูนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่เคยใช้น้ำประปาให้นกกินผมจะใช้น้ำจากธรรมชาติคือน้ำบ่อ
ครับ
อันนี้ก็คือในเรื่องของน้ำนะครับ แล้วก็ ถามบังรุกอีกอย่างหนึ่งว่า เนี่ยกรงบางช่องผมเห็นว่ามันไม่มีไม้ให้นกเกาะ
ครับ
สาเหตุเพราะ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวให้กล้องซูมก็ได้เนี่ยอย่างกรงเนี้ยมันไม่มีไม้ให้นกเกาะมันมีแค่คอน ปากกล่องเท่านั้นเอง ทำไมถึงไม่มีไม้ให้นกเกาะเพราะ
<chuckles> เพราะผมไม่ได้ใส่ไงครับ
อ๋อเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรแต่บางกรงก็
<chuckles> ครับผมก็ไม่รู้ครับ บางกรงก็มีครับ
บางรุกบางรุกก็จะมี
ใช่ครับ
เพื่อให้นกมันเกาะอันนี้ก็ อาจจะ ในความคิดผมนะอาจ จะทำให้เกิด ช่องว่างมากขึ้นนกมันก็จะได้บินจะได้ขยับปีกจะได้ออกกำลังกาย สอบถามเลยว่าตอนนี้ มีนกพร้อมที่จะจำหน่ายไหมถ้าเกิดเพื่อนๆละแวก13 14 15ใกล้เคียงบังรุกเนี่ยอยากจะมาซื้ออยากจะมาเอาไปทำพันธุ์อย่างเงี้ยบังรุกพอมีแบ่งไหมตอนนี้ยังไม่มี
ยังครับ ครับ
ประมาณสักกี่เดือนถึงจะมีเผื่อเพื่อนๆสนใจ
ก็น่าจะอีก2-3 เดือนครับ
น่าจะ 2-3 เดือน
ตอนนี้ก็มีเริ่มมีไข่แล้วครับบางคอก
ต
ครับ
อนเนี้ยนกที่บังรุกเลี้ยงก็เพิ่งเริ่มไข่ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก21
ครับ
10 17
<chuckles>
ก็จะใช้เวลาฟักอยู่ประมาณ 1 เดือนถึงจะมีลูก
ครับ
เอาง่ายๆนะครับก็คือเดือนนี้เป็นเดือนมีนาเมษาพฤษภาประมาณมิถุนานะ
ครับ
มิถุนาน่าจะเริ่มพอที่จะมีผลผลิต แบ่งเอาไปให้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะนำไปพัฒนาอยากจะนำไปต่อยอดเป็นเขาเรียกว่าเป็น เศรษฐกิจ หรือว่าเป็น เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับตัวเอง เอาไปเลี้ยงเพลินๆแต่มันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้นะครับไม่มากก็น้อย อย่าง ฟาร์มก่อนหน้านี้ที่เราไปถ่ายทำมาอย่างฟาร์มบางมัดเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ6หลัก แต่อันนั้นเขามีอยู่ประมาณ400คู่
ครับ
อันนี้ก็อย่างของบังรุกมีอยู่ประมาณ60คู่เดือนหนึ่งก็ผมว่า ก็ถ้าลูกนกตกคอกละประมาณ3ตัว ก็น่าจะได้นะเดือนละหลักหมื่นก็น่าจะมีอยู่อันนี้เราคอยมาลุ้นกันว่าบังรุกจะทำได้ไหม
ครับ
นะครับอันนี้เราก็ มา อัปเดตนะครับผู้เพาะเลี้ยง มือใหม่นะครับชื่อบังรุกวีโก้อยู่คลอง15สา
สายกลางครับ
ยกลาง สมมุติว่าเพื่อนๆละแวกนี้สนใจอยากจะมาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเทคนิควิธีการดูแลการเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยบังรุกยินดีไหมหากเพื่อนๆจะมา
ได้ ยินดีครับ
ยินดีบังรุกก็ติดต่อมาก่อนสอบถามบังรุกอยู่ไหม
ครับ
สะดวกไหมก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยน
ครับผม
ทั้งมือใหม่มือเก่าก็ยินดีมาแลกเปลี่ยนความคิดกันเทคนิควิธีการเลี้ยง
ยินดีครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวให้ บังรุกฝากถึงผู้เพาะเลี้ยง ผู้ที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงนกหงส์หยกหน่อยว่า เลี้ยงนกหงส์หยกแล้วมันให้อะไรกับตัวเราบ้าง ฝากพูดกับเพื่อนๆได้เลย ว่าบังรุกเลี้ยงเนี่ยซื้อนกหงส์หยกมาเลี้ยงเนี่ยคือ มัน เลี้ยงแล้วมันยังไงมันมีความสุขมันเพลิดเพลินแล้วก็มันก็สร้างรายได้ให้เราหรือยังไงบังรุกลองบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเลี้ยงครับผมว่ามัน นกหงส์หยกมันตลาดมันดีครับตอนนี้ครับ
ครับผม
มันเป็นรายได้ได้ครับ
ครับ
ครับ
ซึ่ง งานประจำของบังรุกคืออะไร
ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะด้วยครับ
อ๋อมีทั้งวัวแล้วก็มีทั้งแพะ
แล้ว ครับแล้วก็ทำดินผสมขายอะไรนี่ครับ
อ๋อทำดินสำหรับปล
ปลูกต้นไม้ครับ
ูกต้นไม้ แล้วก็ เดี๋ยวพูดถึงฟาร์มแพะหน่อยตอนนี้แพะที่บังรุกเลี้ยงอยู่เป็นแพะสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์บอครับแพะพันธุ์เนื้อครับ
สายพันธุ์บอ
ครับ
ตอนนี้มีสมมุติว่ามีคนที่สนใจอยากจะซื้อแพะไปเลี้ยงหรือว่าอยากจะซื้อแพะไป ทำอากีกอสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมีจำหน่ายไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนกก็ยังไม่มีอันนี้ก็
มันมีแต่มันยังไม่หย่านมครับยังเล็กอยู่
อ๋อมีแต่แพะเล็กยังไม่หย่านมก็คือสามารถ
ครับ
เอามาติดต่อจับจองไว้ก่อนได้
ครับ
ก็คือบางรุกเนี่ย
แต่ส่วนมากก็หย่านม3 เดือนเขาก็มาเอาไปแล้วครับ
ก็คือว่าออกไม่ทันตอนนี้แพะออกไม่ทันโตอนาคตข้างหน้าผมว่านกก็
ไม่ทันอากิเกาะ ครับ ไม่ทันโตอากิเกาะครับ
น่าจะเป็นเช่นเดียวกับแพะ
ครับ
ก็คือไม่นกลงรังมาก็คือขายหมดขายหมดไม่ทันเก็บเอาไว้พัฒนาเอง
ครับ
ก็ยังไงหากเพื่อนๆสนใจ หรืออยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนก็ ติดต่อชื่อเฟซก็คือบังรุกวีโก้
ครับ
อันนี้เป็นลูกสาวนะครับลูกสาวเอาลูกสาวมองกล้องหน่อย
ลูกสาวครับ ลูกสาวมองกล้องหน่อย
bye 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 เพื่อนๆหน่อย
บายก่อน
bye bye หน่อย บอกหน่อยอย่าลืมมาอุดหนุนนกของหนูด้วยนะคะ
บอกดิ
หนูมีทั้งนกหงส์หยกแล้วก็มีทั้งแพะพันบอ มีวัวมีดินสำหรับปลูกต้นไม้ขายด้วยนะคะ ใช่ไหมครับใช่ไหมเร็วโบกมือให้เพื่อนหน่อยเร็วใช่ไหม
ลงมือก่อนบายบายก่อน
งั้นเดี๋ยวให้บังรุกนะครับฝากหน่อยฝากชื่อเฟซแล้วก็ช่องทางการติดต่อเผื่อเพื่อนๆสนใจจะได้สอบถาม
ก็ทักมาในเฟซเลยครับบังรุกวีโก้ครับ
ครับ
ทักมาในเฟซก่อนครับ
ทักมาในเฟซจะสะดวกกว่าก็ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะ
ครับ
เข้ามาเยี่ยมชมพูดคุยไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นนกก็ติดต่อได้ทางเฟซก็คือบังรุกวีโก้
ครับ
ยังไงคลิปนี้ก็ ขอ ฝาก กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็แคลเซียมก้อนของครูจ๊ากเอาไว้ หากคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กับอีก หนึ่งงานของบังรุกวีโก้ข้างหลังเราที่เพื่อนๆเห็นนั้นก็คือเป็นฟาร์มแพะของบังรุกที่ผมได้พูดคุยกับบังรุกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าบังรุกมีทั้งฟาร์มแพะแล้วก็มีทั้งวัวแล้วก็มีทั้งดินสำหรับปลูกต้นไม้
ครับ
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับบังรุกแล้วก็
บางมาน
ป๋า บังมานพันไม้มีชื่อเพจ
ครับผม
สวนบังมานพันไม้
สวนบังมานพันไม้
เป็นไม้อะไรครับบังมานครับ
เป็นไทรเกาหลี
เป็นไทรเกาหลี
ครับผม
ปัจจุบันนี้ขายอยู่ที่ไหนบ้างครับบัง
ก็ทั่วไป ก็คือ ตามในเขาดูในเพจนะอะไรบางทีเขาก็โทร
อ๋อเขาตามแบบเพจเลยเราไม่ต้องไป
อืม
วางหน้าร้านที่ไหนเลย
ไม่ได้วาง
ไม่มีหน้าร้านครับ
อ๋อเราผลิตอย่างเดียว
คือตอนนี้มีคนที่คอยติดตามเพจของป๋าอยู่แล้ว
ผลิต
โอ้โห
แสดงว่าป๋าเป็นคนดัง
อย่างนี้ต้องอ้อนลูกเพจของป๋าด้วยนะ
โอ้ ไม่
ใช่ใช่
ว่าคอยมาติดตามหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับ
อ่า ใช่ครับผมคอยติดตามทั้งกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วแล้วก็
ครับ
ช่องสารพัดสัตว์ของพี่อดัมด้วย
อ๋อได้เลยขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ จะบอกว่าบรรยากาศ เปลี่ยนการนำเสนอไปปกติเนี่ยเราจะบุกเข้าแบบฟาร์มนกหงส์หยกกับเข้ากรง
ใช่ใช่ครับผม มีแต่เสียงนกอย่างเดียว
วันนี้ได้ดูบรรยากาศแบบเกษตรบ้างมีทั้งดินมีทั้ง
ร่มรื่น ครับผม
วัวมีทั้งต้นไม้พันไม้มีทั้งแพะ
แพะครับผม
นี่เป็นแพะเนื้อ
ใช่ครับผม
ครับแพ้เนื้อ
มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ครับบางครับราคาที่ขายอยู่ในปัจจุบันนี้
ก็คือราคามันอยู่ที่ว่าถ้ามันไม่สวยเกรดมันไม่
ธรรมดาเลย
ธรรมดาก็คือว่าเรื่องกิโลไป
อ๋อเป็นกิโล
ถ้าสวยก็คือว่าไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
มีสองเกรด
สองเกรด
ครับผมเป็นเพราะว่าเป็นตลาดแพะเนื้อ
แค่เนื้อ
ครับผม
กับตลาดแพะสวยงาม
ใช่
อืม
ใช่ใช่
นะครับวันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทั้ง
ทั้งบังรุกวีโก้
บังรุกวิโก้ได้หรือก็บังมานได้เลย
บังมันพันไม้
แต่จริงๆเขาบอกว่าเรื่องของแพะเนี่ยเป็นเรื่องของผู้จัดการเป็นน้องสาวนะ
อ๋อ
ไม่ใช่สองท่านนี้นะ
อ๋อ
ยังมีเจ้าของอีกท่านหนึ่งนะ
อ๋อมีแสดงว่าเจ้าของยังไม่ครบ
น้องสาวไม่อยู่ น้องสาวยังไม่มา
อืม อ๋อครับผม
วันนี้เป็นกิจกรรมของในครัวเรือนที่แบ่งการดูแลรับผิดชอบเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องฝากคนรักนก
ใช่ครับผม ครับ ครับ
คนรักวัวคนรักแพะและคนรักบังมาแล้วก็บังรุกวิโก้ไว้ด้วย
ครับผม
วันนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำเสนอ
ครับ
ให้กับทางเพื่อนๆคนรักนกหงส์หยก
ครับ
นิดหนึ่งไหนๆมาแล้วขอคุยเรื่องนกสักนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ
วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวเรื่องของการจับคู่นก
อ๋อ
ก็โดยเฉพาะมือใหม่หรือหลายๆท่านครับผมต้องการจะให้ นกเขียวในบ้านของเรา
อืม
มีมูลค่าที่สูงขึ้น
ครับผม
เราก็จะมีการ เทคนิคในการที่จะเข้าคู่และพัฒนา
พัฒนา ครับ
ทำยังไงนะครับวันนี้ก็จะบอกว่าถ้าอยากให้นกเขียวมีมูลค่ามากขึ้นต้องใช้พ่อแม่เขียวจับคู่กัน
ครับ
แล้วดูลูกนก
อืม
ถ้าลูกนกเป็นเขียวล้วน
ครับ
ขายออกตลาดนอกไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้นอกประเทศนะ
อืม ครับผม
ขายออกจากนอกบ้านเรานะครับไปทั้งหมดเลยส่วนถ้าลูกเป็นสีฟ้าเก็บไว้ก่อนเพราะบางตัวที่เรามองเป็นเขียวอาจจะเป็น
ครับ
โกลเด้นก็ได้เพราะมือใหม่บางท่านไม่รู้หรอกเห็นเหมือนจะสีเขียวแต่จริงลูกออกมาโอ้โหสวยงามเลย
อืม ใช่ อืม
อาจจะเป็นนกโกลเด้นหรือเป็นนกที่มีสปิดฟ้าอยู่เก็บไว้ก่อนได้
อืม ครับผม
เท่ากับว่านกเขียวบ้านเราในอนาคตจะลดลง
อืม
มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไงเห็นไหมง่ายนิดเดียวแต่
ครับผม ก็เป็น เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวนกด้วย
ตัวนกเขียวเพราะว่าอะไรเพราะว่านกเขียวเนี่ยในตลาดมีเยอะมากเพราะเขาเป็นนกที่มียีนเด่นแข็งแรงเลี้ยงง่าย
ครับผม ใช่ครับ
มันรอดตลอดสีฟ้าสีสแปงเลี้ยสิบ
ใช่ เวลา เวลาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่
ล่วง เขียวยังอยู่
นกเขียวยังอยู่
ที่บ้านบอกทำไมเขียวไม่ตายทีวะ
<laughs> ใช่ใช่อยากให้แต่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> ไม่ใช่ประมาณนั้น
ขาย ก็ไม่ขายก็ออกยากใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่เขาว่านะในตลาดเขาบอกว่าก็มีคนมาเป็นมือใหม่เนี่ยเขาซื้อไปเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงดีรอดง่ายแข็งแรง
ใช่เลี้ยงลูกเก่งด้วยครับผม
ใช่แต่เราอ่ะถ้าจะพัฒนาถึงระยะยาวในเรื่องของผลผลิตหรือว่ารายได้ที่จะเข้าครอบครัวก็แนะนำว่าทำวิธีนี้ครับเขียวชนเขียวนะครับ
ครับ ครับผม
ลูกออกมาเป็นเขียวปล่อยออกถ้าลูกออกมาเป็นฟ้าเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ครับผม
ครับผมแล้วเดี๋ยวเขียวในบ้านถ้าจะมีมูลค่าเอง
ครับอันนี้เป็นเทคนิค
ครับ
อืม
ดีๆนะครับที่พี่อดัม
ครับ
อืม
เอามาฝากให้กับบรรดาเกษตรกรมือใหม่หรือว่าผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกไทยมือใหม่
ครับผม ครับ ครับ
เราจะได้เอาไป คัด เอาไปแยกนกเขียวที่มีอยู่ในบ้านของเรา
ครับ
ครับผมก็ยังไงคลิปนี้เราก็ต้องฝาก ฟาร์มของบังรุกวีโก้
ครับ
แล้วก็ บังมานพันไม้
ครับ
เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ ตอนนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบ้านบังรุกวีโก้นะครับนั่นก็คือ ดิ
ดินผสมครับ
นผสมยังไงเดี๋ยวให้บังรุกได้พูดถึงสรรพคุณ ของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะคือแกะกินได้เลยใช่ไหม
อันนี้ต้องถามบังรุกผมใช่ผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะได้หรือไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวให้บังรุกได้อธิบายเลยคุณสมบัติเอาไว้ทำอะไร
อ่ะ นี่คือรุกกะมาก่อนรุกกะมานี่คือชื่อดินนะครับ
ครับผม
ครับชื่อดินครับ
อ๋อรุกกะมา
ชื่อนี่มาจากอะไรชื่อนี้ทำไมถึงชื่อรุกกมา
ชื่อผมก็ชื่อแฟนผมครับ
อ๋อ
อ๋อรุกกะม
รุกก็คือฟารุก
ครับ
า
มาก็คือเป็นชื่อแฟน
ซัน มาครับชื่อแฟนครับ
ครับผม
ชื่อแฟน
ตรงนี้คือดินผสมอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างในนี้
ก็มีขี้เถ้าครับมีดินร่วนครับแล้วก็ขุยมะพร้าวแกลบดำแล้วก็มูลสัตว์ครับ
ครับเหมาะสำหรับปลูก
พวก
ต้นไม้อะไรบ้าง
ปลูกหญ้าปลูกอะไรได้หมดครับไม้ดอกไม้ประดับอะไรได้หมดครับ
ได้ทุกสายพันธุ์เลย
ครับ
ครับผมราคา
ผมส่งอยู่7 บาทครับ
ส่ง7 บาท
ครับ
จำนวนขั้นต่ำในการส่งนี่คือต้อง
ก็100 ถุงขึ้นครับ
100 ถุงขึ้นถึงจะเรียกราคาส่งแล้วถ้าไม่ได้ซื้อราคาส่งเนี่ยปลีกขายเท่าไหร่
ก็ 12 ถุง100ครับ
12 ถุง100โอ้โหยังถูกเลย
ถูก
ครับ
ใช่ถูกมาก
เฮ้ยมาแถวบ้านผม40-50 บาทเลยวะ
แล้
ผมโดนหลอกวะเนี่ย
นั่นแหละก็ผมไปส่งเขาเนี่ยแหละ
วที่ผมจับดูนี่คือมันร่วนนะบางที่เนี่ยคือจับไปมันจับตัวเป็นก้อนมันจะไม่ค่อย
ครับ
อ๋อ
ร่วน
ส่วนมากเขาจะไอ้นั่นที่ว่าเป็นก้อนมันจะมีดินเยอะพอตอนรดน้ำมันก็จะแน่น
อ๋อ ใช่แต่แบบเนี้ย
อ๋อ
รากของต้นไม้มันจะเดินดี
เดินดีครับ
มันจะงาม
อ๋อโอ้ยอย่างนี้ผมเหมาสักเท่าไหร่ดีอะ
<chuckles>
12 ถุง100 บาท
12 ถุง 100ผมว่าเอาไปสัก100
ครับ
ถุง
ไหนไหนเด้อแล้วแบกไปเนาะโอ้ตาย เอาไว้คราวหน้าเอาไว้คราวหน้า
อันนี้ ครับผมอันนี้ข้างล่าง ก็เขียนไว้ว่าผลิตโดยสวนบังมานพันไม้
ครับ
คลอง 15 สายกลาง
ครับผม เบอร์ติดต่ออะไรเบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อโทร 081 285 2835
ครับ โทรมาเลยครับโทรมาเลยครับราคานี้นะถ้าโทรหลังจากนี้เราไม่ขายราคานี้นะเพราะว่าเราจะคิดค่าเปอร์เซ็นต์
เบอร์ ครับผม
<laughs> ให้กับทีมงานของหยกแปดริ้ว
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่บังรุกทำ
ครับผม
ก็คือการทำปุ๋ยสำหรับ พืชสวยงามเหลือปลูกได้ทุกชนิด
ครับ
สำหรับต้นไม้
ชนิดครับ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่บอกไปก็ได้หรือเข้าไปดูที่เพจของสวนบังมานพันไม้ก็ได้
ครับ
ครับ
เป็นชื่อ
ชื่อป๋าครับ
ย่อของเป็นชื่อป่าของบังรุกเอง
อืม
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุน
ครับผม
ดินของบังรุกหรือว่าของบังมานพันไม้กันนะครับ
ครับผม เดี๋ยวประมาณอีกสัก 2-3 เดือนมีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับผม
นก1ตัวแถม1ถุง
ครับ
โอ้มากันเต็มเลย อยากได้ดิน
<laughs> ต้องรีบผลิตเดี๋ยวไม่พอ ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
ผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกไทยแล้วยังไง ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหงส์หยกแปดริ้ว
หยกแปดริ้ว
และช่องสารพัดสัตว์ของพี่อดัม
ครับ
และเพจ บังมานพันไม้ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับ